นะ
นี่ครับส่งพี่อาร์ตไหลมาวางก่อนนะครับ
มาส่ง
นคร
โอ้โห
สวยจัดเลย
โอ้ มาดี
เริ่มยัง
แต่ว่า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เกิน
พูดอย่างเดียวพอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยที่เหลือผมจัดการให้
พี่ภูมิแล้วกันนะครับ
ชื่อกีฬาอะไรแล้วนะ
แห่งชาติ
ระนอง ยังยังคงอยู่กับกีฬาแห่งชาติระนองเกมนะคะในสนามจะเป็น ทีมชายภูเก็ตพบกับ
นคร
นครศรีธรรมราชนะคะ เกมเพิ่งจะเริ่มค่ะ
โอ้โหลูกนี้พี่ภูมิสุดยอดเลยครับ
พี่ภูมิวางได้สวยนะคะ
โอ้โห
วางเปลี่ยนค่ะตอนนี้
สุดยอดครับนี่ มามา นี่นคร ส่งน้องต้องไปตีนะครับ โอ้โหตีต่ำโดนลูกล่างครับ มาโดนแก่นมาข้างบนนะครับ โอ้โห สุดจะเหลือเชื่อครับลูกนี้
แก่นขึ้นมาด้านบนนะคะ ยังคงเป็นนครศรีธรรมราชนะคะนนกค่ะนนกนครค่ะ
นกประปานคร
นกประปานครนะคะ
ในเกณฑ์เนาะ
แก่นตรงนี้ ค่ะ
เปลี่ยนหรือเปล่าครับ ลูกนี้ ไม่ถึงนะครับผม
มือทาบอกแล้วค่ะ
ลูกนี้
นนกประปานครนะคะ
ส่ง น้องต้องไปตีนะครับ
พอวางไม่ได้ถึงทำเก๊กแล้ว
มือทาบอกแล้วค่ะวางไม่เปลี่ยนนะคะ
โอ้โหดี
ตี นะ
ไม่บอกนะครับ ยังได้อยู่
โอ้ใช่ใช่อ่ะอ่าของพลอย
ทิ้งเลยนี่
ไม่ไม่ข้าวเมื่อเช้าไม่รู้เขายังกินอีกไหม
ส่งที่ภูมิไปตีนะครับ
ของเด็กของเด็ก
ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม
เอาด้วยเอาด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ
เก็บ
โอ้โหลูกนี้ไม่เดินนะครับ
ได้ได้วางไว้ไปเลย
โหนขึ้นมาสวยนะครับแต่ว่าไม่เดินลูกนี้
ตีไม่มาตี
ไปรีบไปห้องน้ำหรอ
อืม
ขึ้นมาสวยนะครับแต่ว่ามันปิ้นนะครับ สุดจะเหลือเชื่อครับพี่โดว่า งงเลยนะครับ ผมขึ้นตั้งสูง เป็นอย่างมันคือวอยู่วะ
ขึ้นเหนือธง
อืม
ครับผลการแข่งขันในประเภททีมหญิงนะครับได้แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ออกนะครับ ที่บางวางได้สองหรือเปล่าครับ
ในประเภททีมหญิงสายเอนะครับ ภูเก็ตแข่งห้า ครั้งมีสี่คะแนน ปัตตานีนะครับแข่งห้าครั้งมีหนึ่งคะแนนระนองแข่งห้าครั้งไม่มีคะแนนครับสตูลแข่งห้าครั้งมีสองคะแนนสุราษฎร์ธานีแข่งห้าครั้งมีสี่คะแนน
แต่จะลุก
จังหวัดตรังนะครับแข่งห้าครั้งมีสี่คะแนน ครับ
ที่ต้อง
เมื่อมาจัดอันดับนะครับมีสี่คะแนนเท่ากันอยู่สามจังหวัดนะครับ
โอเคครับ
นครสองแต้ม
ทีนี้ คู่กรณี
นครสองภูเก็ต
นะครับ ผลปรากฏว่าภูเก็ต
ศูนย์ค่ะ ในไม้แรก
นะครับชนะหนึ่งครั้งในคู่กรณีนะครับสุราษฎร์ชนะหนึ่งครั้ง
ยังคงส่งกำลังใจมาให้ทีมชายนคร
และจังหวัดตรังชนะหนึ่งครั้ง ดังนั้นในคู่กรณีจึงเอา
ทีมชายภูเก็ตนะคะ ยังส่งกำลังใจมาให้กันได้อยู่
คะแนนบวกของคู่กรณี
ไม่ใช่กีฬาเทศบาล
โอเค
ตั้งลบด้วยคะแนนลบนะครับ
ภูเก็ตพบนครศรีธรรมราช
ผมตกว่าภูเก็ตนะครับ บวกยี่สิบสองลบยี่สิบสองคะแนนพอนะครับ
พุงเต็มกล้องเลย
สุราษฎร์ธานีนะครับ คะแนนบวกยี่สิบสามคะแนนลบสิบเจ็ดนะครับ
กรรมการเห็นใบเหลือง
เออ
สิบหกครับมีสิบคะแนน
มันต้องขีดวงก่อน
นครนะคะก็จะเป็นนรกปะปานะเป็นคนเปิดลูกแรก
ส่วนจังหวัดตรังนะครับ คะแนนบวกสิบเจ็ดคะแนนลบยี่สิบสี่
อ่าอยู่ในโซนค่ะถือว่าเปิดอยู่ในโซน
ลบสามคะแนน เมื่อจัดอันดับนะครับสุราษฎร์ธานีเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม สาย เอ นะครับ ภูเก็ตเป็นที่สองของสาย เอ จังหวัดตรังเป็นที่สามของสายเอและอันดับที่
พี่อาร์ตนะคะ ในฝั่งของจังหวัดภูเก็ต
สี่นะครับมีสองคะแนนคือจังหวัดสตูลเป็นอันดับที่สี่ครับ
พี่อาร์ตจะเป็นคนเปิดคนแรกนะคะ
ส่วนในประเภททีมหญิงสายบีนะครับ จังหวัดพังงานะครับแข่ง ห้าครั้งไม่มีคะแนน
ค่ะทีม จังหวัดภูเก็ตนะคะผู้เล่นประกอบไปด้วย
จังหวัดนครศรีธรรมราชแข่งห้าครั้งมีสองคะแนนนะครับ
พี่คอนโดค่ะ พี่ภูมิและพี่อาร์ตนะคะ
สองคะแนน จังหวัดพัทลุงนะครับแข่งห้าครั้งมีสี่คะแนน
ธนากรสังแก้ว
จังหวัดสงขลาแข่งห้าครั้งมีสี่คะแนน
ว้าว
จังหวัดกระบี่แข่งห้าครั้งมีสามคะแนนและจังหวัดชุมพรนะครับแข่งห้าครั้งมีสองคะแนน
พี่อาร์ตจะไปวางเป็น ลูกที่สองนะคะ
ครับเมื่อมาจัดอันดับนะครับอันดับที่หนึ่งมีสี่คะแนนเท่ากันอยู่สองจังหวัดคือพัทลุงกับสงขลา เมื่อมาคิดคู่กรณีนะครับจังหวัดพัทลุงชนะสงขลาด้วยคะแนนเก้าต่อแปด ดังนั้นอันดับที่หนึ่งจึงเป็นของจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาเป็นอันดับที่สอง
แอนณรงค์ดู
อันดับที่สามมีสามคะแนนครับจังหวัดกระบี่ครับมีสามคะแนนเป็นอันดับที่สาม
ไปแล้ว
อันดับที่สี่นะครับมีสองคะแนนเท่ากันอยู่สองจังหวัดคือจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดชุมพรนะครับเมื่อมาคิดคู่กรณีนะครับผลปรากฏว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชชนะจังหวัด
นครตีเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ พี่ภูมิต้อง ลงมาช่วยแล้วนะคะ
เฟิร์น
ชุมพรด้วยคะแนนสิบหนึ่งต่อหกครับ
เฟิร์น เฟิร์น ลองดมดู
จึงทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอันดับที่สี่ จังหวัดชุมพรเป็นอันดับที่ห้าและจังหวัดพังงาอันดับที่หกครับ ผลการประกบคู่ในวันพรุ่งนี้รอบก่อนรองชนะเลิศและรอบแปดทีมสุดท้ายอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม
เยี่ยมค่ะ วางได้สวยมากนะคะ
เอ
ห่างแก่นไม่ถึงครึ่ง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะพบกับที่สี่ของกลุ่ม ของสาย บี นะครับที่สี่ของสาย บี คือจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่สองสาย A นะครับที่สองสาย A จังหวัดภูเก็ตจะพบกับที่สามสาย B นะครับคือจังหวัดกระบี่นะครับ
ดูทุกแมตช์เลย
พรุ่งนี้เขาเจอกระบี่
ภูเก็ตพบกับกระบี่
อ๋อแล้วเราจะรู้แล้วที่เท่าไหร่
ครับคู่ที่สามนะครับที่หนึ่งสาย
สามเหรอ
B นะครับที่หนึ่งสาย
โอ
B คือจังหวัดพัทลุงจะพบกับที่สี่สาย
้ สาม
A นะครับจังหวัดสตูล พัทลุงพบสตูลครับคู่ที่สามและคู่ที่สี่นะครับที่สองสาย B
อืม นี่แก่งกันเลยนะคะ
คือจังหวัดสงขลา
คิดดู
จะพบกับที่สามสาย A คือจังหวัดตรังนะครับคู่ที่สี่นะครับจังหวัดสงขลาพบกับจังหวัดตรังครับในรอบก่อนรองชนะเลิศในประเภททีมหญิงครับ
เขาว่าพึ่งเล่นหรือพึ่งไม่ใจมาเล่นเลย ดีครับตีตลอดแล้ว นะครับ อย่างอีกอีกนั้นอย่างอีกนั้นเลย อย่างอีกครั้งเลย น้ำมาห้าผักครั้งนึงอ่ะ แข้งแข้งแข้งสามครั้งที่สี่ผักเดี๋ยวนี้ครั้งที่ห้าครั้งที่หก มาห้านี้ไหม
อืม
มาห้าเลย ฮะ ฮะ นะ หนักหนักซี่ไปนึง เอาหนักแข้งซี่ผักนึง โอ้เมื่อกี้เองบอกว่าแพ้ สาม ไม่พลาดไหม
ภูเก็ตเก็บไปสามแต้มนะคะสำหรับไม้ที่สองสกอร์ตอนนี้ค่ะภูเก็ตสามนครสอง
มัน ดูดู ดูคะแนนคะแนนยังรวมไม่ได้อยู่ คะแนนยังรวมไม่ได้ที่ต้องรออีกครั้งนึง ได้มาแล้วแต่ยังไงนั้นไม่ได้ที่ สนามจะมืดแล้วนะ อย่าลืมโควิดด้วยนะ ด้วยครับอย่าลืมโควิดด้วยครับ
อือหือไปชนตูดทางลูกพี่อาร์ตนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ลูกเขาต้องไปตีเลย
พี่นกวางมาชนตูดสองเลยนะ
อืมต้อง ค่อนข้างที่จะตีดีครับผม
อืม
อืม อือหือติดบิดแล้ว
ครับไม่เอา
สามแต้มในสนาม แต่พี่โดบอกไม่ต้องครับ พี่อาร์ตเหนียวครับเหนียว
ก็จะตัดก็จะร่องแร่ลูกว่าง
ลูกอยู่หน้าไม่มีประโยชน์ครับสำหรับพี่อาร์ตครับ อือหือไซโป้คลาสสิกครับสุดยอดจริงครับคนนี้ครับ มาครับ นครตีโดนนับสองครับตีโดนนับสี่ครับ อือหือติดลายครับลูกนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับอาร์ตหนันครับ
ดำมันเร็วลุงเบือ
อือหือสุดยอดเลยครับ ไซโป้คลาสสิกครับ
มีวีบังตีตังผมรู้เอง
ที่บังยกอือหือโดนลูก
เดี๋ยว
อืมอืม
เองครับ โอ้โห ลอยมาสวยนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ถึงครับผม อือหือ
พี่นก
พี่ภูมิครับวางเพื่อเก็บแต้มครับ
พี่เล่นผีนวดห้องไป
ภูเก็ตได้แล้วหนึ่งแต้มใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์หน่อยครับผม ฝากกดแชร์กันเยอะๆนะครับ โอ้โหสวยครับพี่ภูมิครับ สองแต้มในสนามนะครับผมตอนนี้
มันเป็นแต้มเก่าอยู่นะ ภูเก็ตทำแต้มนะ
ตอนนี้ครับไฟเยอะไปหน่อยครับ
เออ
เกิดปัญหาเล็กน้อย
แต่ไม่เป็นไรครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะมาต่อกันด้วยคู่ของภูเก็ตและนครศรีธรรมราชนะคะ
ลูกนี้ไฟมากไปนิดนึงนะครับผม ไม่มี
แต้มขณะนี้ภูเก็ตแปดนครสองค่ะ
ไม่พลื้อครับไม่พลื้อ ไม่พลื้อกับพี่เบ้า ที่ภูมิครับภูมิศิลานะครับ
นี่รู้รู้คนติดเกมมาทางนี้
นี่ครับพี่ภูมิศิลาเรานะ
ไม่ขึ้นไม้ใหม่ไง
จะลงไป วางนะครับผม ยกขึ้นมา
ไซส์เมื่อกี้ไซส์ไซส์หลุดไปหน่อย
ลูก drop นี่อืมสุดยอดเลยครับ
ฉีก
ลูกนี้ drop ได้สวยงามครับ จุ๊บจุ๊บหรือเปล่าครับน่าจะจุ๊บแขนครับผม น้องกล้องเข้าไปตีครับ อือหือเช็ดหัวนะครับไม่ออกครับสุดยอดตีแก่นครับ
ไม่ขาด
แต่ว่าน่าจะต่ออยู่นะครับผม ครับขอรับส่งพี่นก
นกปลาปลา
มาวางก่อนนะครับผม อือหือเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก่อนนะ ทำไมครับ เดี๋ยวภูไม่ต้อง ภูไม่ต้องเพื่อน เดี๋ยวดูจัดการเอง
สาวๆมามา
เดี๋ยวดูจัดการเองภูไม่ต้องเพื่อน เจ้ายูซื้อ เจ้ายูซื้ออืมข้ามหัวนิดเดียวนะครับลูกนี้ อือหือ โอ้โหข้ามหัวลูก ลูกเดียวได้ครับผมลูกนี้ อือหือ สวัสดีคนดูด้วยนะครับฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม กดแชร์กันเยอะๆครับ ตอนนี้ครับ นี่ภูมิวางก่อนครับ พี่นกเราครับอืมนี่ครับ โอ้สนุกกันจริงครับแต่เราครับ ภาคใต้เราเฮฮาปาร์ตี้ครับผม
หน้าก็เหนื่อยแล้วนะ นันนกประปาน
พี่ภูมินะครับ ตบขึ้นมา อือหือสุดยอดครับผม แต่ว่าน้ำหนักเลยไปสักนิดนึงดา ฮิตทีล้วงฮิตก่อนจ้าฮิตก่อนนะสักฮิตก่อนดิ
เอานี่ก็ว่านักกีนักกีฬาไม่ใส่แมสเลย
ที่คอนโดนะครับ
อืม
ลูกนี้ครับ
จังหวัดอ่างทอง
เขาน่าจะนั่งโหนนะครับ มีบ้านขายบ้านครับมีรถขายรถครับ เห็นไหมครับไม่ดอกไม่เท่ครับอืมไม่เป็นไรครับ นี้ฉีกไปฝั่งซ้ายนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเรายังมีลูกคุมได้ดีนะครับของลูกนี้ นะครับ คุยกันตามภาษาเด็กใต้บ้านเรานะครับ เด็กใต้บ้านเรา
ก็เป็นที่เกียรติที่เราเรียนใส่หูฟังให้โน้ตได้พูดเออมันจะได้พูดพร้อมของเราไปด้วยเลย
โอ้โหลูกนี้จิตลาไปนิดเดียวนะครับผม โอ้โหเสียดายครับ
มีเปิด
โอ้โห ที่บางนครครับ ลูกนี้ครับ อือหือถูกครับผม อ่า อืมอยู่ข้างครับอยู่ข้างนี้ จะวางเพื่อเอาของไปฝากครับ ตุ๊บ โอ้โหสองแต้มนะครับ แล้วก็เป็น สี่ต่อแปดนะครับภูเก็ตนำอยู่นะครับผม ครับ โยนแก่นไม่ได้ระยะนะครับที่คอนโดจับแก่นตั้งนะครับ ระยะนี้ประมาณ แปดเมตร กว่าๆนะครับ กับเก้าเมตรได้ครับเก้าเมตรได้นะครับผม ถ้าดูจากสายตานะครับ ลูกกลางได้สวยครับ แต่ว่าลูกอยู่หน้านะครับไม่ใช่ปัญหาครับ กับอาร์ตหนันครับไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่ครับน้องโดของพี่ไซโป้งคลาสสิกครับน้อง ของพี่ไซส์คลาสสิกน้องอืมสุดยอดจริงๆนะ ครับนครส่งน้องกล้องไปตีนะครับ อืมหืมตั้งเยอะนะครับแต่ว่าบูฉงออกนะครับบูโฉบูฉง บูฉงออกนะครับ ดีๆครับน้องกล้องดีๆครับ แต่ว่าดวงไม่ดีไปหน่อยครับแก่นออกนะครับ หมายเมื่อกี้แก่นออกนะครับนครได้ยน แก่นเริ่มใหม่ครับผม มาดูกันไม้ใหม่นะครับไม้เมื่อกี้แก่นออกนะครับ โอ้โหน้องนครดีครับเนี่ย แต่ว่าพี่อาร์ตบอกโดอย่าพึ่งใจเย็นๆน้อง พี่ขอก่อน อือหือหลุดโซนค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ พี่โดบอกผมขอตีก่อนนะพี่ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กันนะครับทุกคน กดแชร์หน่อยนะครับ อือหือสวยงามครับตรงนี้ ดีดีครับพี่กันดูครับ นะครับ ขวัญใจ ภาคใต้เรานะครับพี่กันดูนะ นกนครตรงนี้สวยงามครับ พี่โดบอกสวยก็สวยเถอะ ผมขอสวดก่อนละกัน ไม่ต้องตั้งค่ามาก อือหือติดอีกแล้วครับพี่กันดูครับ อือหือ ยังไงครับ
แล้วไม่ลุงตองแกฉีดยาได้อะแกไม่ได้โดนกักตัว
ฝั่งนครนะครับ
ฮะ
ถึงหรือเปล่าครับ
ที่
ไม่ต้องไปฉีดยาแล้ว
น่าจะ
แกเป็นโควิด
สั้นนะครับลูกนี้ครับ
ถึงแกผลจะเป็นลบก็เถอะ
ไม่ถึงนะครับผม
อืมยังไม่ครบสิบสี่วันเลย
แต่ว่าแกไปสวกแล้วนะ
ก็แกไม่ติดไงแต่แกเสี่ยงกลุ่ม
แล้วทำไมกองอาเบ้ไม่ส่งแกไปโรงพยาบาลอ่ะ
นี่ครับนครส่งน้องกล้อง
ก็แกไม่ติดไงแกไม่ได้เป็นลบ
นี่ไปโรงพยาบาลแล้วนี่เหมือนนี่โดนโดนกักตัวอยู่นี่
ไปตีนะครับ
อืม เอา
แต่ตอนนี้ออกมาแล้วแล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ต้องทำแล้วเข็มก็แทงแล้วอาจจะคนละวันกัน
โอ้ปิดลายนะครับน้องกล้องลูกนี้ ไล่ขวานะครับ
ดูจากคอมดูจากเอ่อแคปชั่นน่ะน่าจะคนละวัน
ไม่นี่แก
ก็กล้องซ้ำอีกหนึ่งใบนะครับ
มีแต่สีขาว สีขาวสีชมพู
อืมคือรวมภาพอะรวมภาพฉีดวัคซีนกับกักตัว
อือหือลูกนี้ ตีได้ดีครับผม ตั้งเลยนะครับผม
ก็ยังไม่ครบเพิ่งมาบูกิตตาได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
นี่ไม่เกี่ยวมั้ง หรือว่าน่าจะฉีดยาแล้วแล้วก็
แกกักตัวที่บ้านแต่แฟนแกไปบูกิตตา
โอ้โหพี่อาร์ตหลุด
ไม่เหมือนลุงตองลุงตอง
หลุดนะครับหลุดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี้
แล้วแกไปที่โรงเรียนใช่ไหม
ถ่ายรูปอยู่โรงแรมนี่
เออหรือแกเป็นแล้วด้วยหรือยังไง <laughs> เออ
อืม
เออ
ลูกนี้ครับพี่ภูมิจะทำยังไงครับ ในมือฝั่งนครเหลือหนึ่งเหล็กนะครับพี่ภูมิเหลือสองเหล็ก ตอนนี้นครได้อยู่สองแต้มนะครับ เชียร์ทั้งสองทีมแต่ เอฟ ซี น้องกล้องครับฝีมือดีมากอยากให้เป็นชูระดับประเทศบ้างครับ ใช่ครับผมตอนนี้ต้องปั้นนักกีฬาของเราขึ้นมาก่อนนะครับผม น้องกล้องเป็นเยาวชนที่ตีดีมาก สุดยอดครับพี่ภูมินี้ ขึ้นดีมากครับภูมิศิลาครับ อือหือ ลูกนี้นะครับ นครตีนับสองตั้งนับสามนะครับ ตีลูกกลางครับผม โอ้โหตีได้ดีครับ คาที่นะครับเก็บสามแต้มนะครับผม โอ้โหตอนนี้เสียสามเลยนะครับภูเก็ตเรา ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ กดแชร์นะครับกดหัวใจด้วยนะครับ เพื่อว่า ได้เราได้นำมาไลฟ์สดให้ ได้ดูกันบ่อยๆนะครับ โอ้โหไม่เป็นไรนะครับ เสียแต้มเลยนะครับนครได้แต้ม สกอร์เป็นห้าต่อแปดนะ ภูเก็ตนำอยู่ นะครับ น้องกล้องสู้ๆครับผม กำลังใจให้นะครับ นะครับ ระยะประมาณ เจ็ดเมตรครึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ไกลนะครับ อืมไม่เดินตรงนี้มันลงอะไรนะครับ มันติดโหนกทรายนะครับมันติดโหนกทราย
ลงพญานาคนี่มาอยู่ด้านนี้
มันโดนโหนกนะครับผม นี่ครับ
รู้เนี่ยผู้วางจนตาย
ค่อนข้างที่จะห่างครับศอกครึ่งนะครับ นี่ครับพีอาร์ต ขึ้นมาครับสวยครับไซโป้คลาสสิกครับอือหือ สุดยอดครับพีอาร์ตครับ ส่งน้องกล้องนะครับ
เขาถ่ายเราไหมอะหรือเขาถ่ายนักกีฬา
อืมข้ามหัวนะครับตรงนี้ครับ
เปตองภาคใต้
เขาถ่ายเราหรือเขาถ่ายนักกีฬา
ลายตรงมากครับน้องกล้องตีครับ ตรงนี้ต่ำนะครับ
ไม่ตาย
ไม่ตายนะครับผม
อ้าว
ไม่ตายนะครับ
คุณนี่ที่ใช้ชื่อว่านพดลไหมเฟซ
นี่นะครับ
ไม่แน่ใจ
ตัวแทนนักกีฬาภูเก็ตทีมสามเรานะครับ
เขาเป็นรุ่น
นี่นะผม
รุ่นน้องครูนี่
นำทีมโดย
ถ้าชื่อเฟซนพดลอ่ะ
อาร์ตหนันครับอาร์ตหนัน
รอบลงวางหน้าหนูวางนะ
อ๋อคู่นี้ มันเป็นรอบเก็บคะแนนครับผม รอบเก็บคะแนนนะครับ รอบเก็บคะแนนครั้งที่ห้าครับผมโอ้นครตีแก่นเลยนะครับตรงนี้ โอ้โหไม่ออกนะครับ ที่บังตีแก่นเลยนะครับตรงนี้
นี่ก็เล่นกันอยู่เลย
นะโมตัสสะ แก่นจงอยู่ต่อเถอะลูก น้ำมันเกาลัด ช่วย ให้แก่นลูกนี้อยู่ต่อเถอะน้ำมันเกาลัด น้ำมันเกาลัดอือหือผมขายต่อครับน้ำมันเกาลัดใครซื้อบ้างครับ แก่นไม่ออกนะครับลูกนี้ โอ้โหถ้าว่าไม่ได้น้ำมันเกาลัดผมนะครับ แก่นออกไปแล้วนะครับลูกนี้ อือหือ โอ้โหตีแก่นเลยเหรอครับลูกนี้ อือหือ อืมยังไงก็ครับ ถ้าตีเกมนะครับพี่อาร์ตจะตีเองนะครับโอ้โหอดตีครับผมลูกนี้อือหือ อืม ครับพาพี่ดูนนกนนกไงบ้างครับ ลูกนี้ครับพาพี่โต
โน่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 
โอ้ เอฟ ซี น้ำมันเกาลัดครับ
โน่โน่
จัดไปครับผม โอ้โหพี่โดบอกเล่นทางนั้นดีกว่าครับ ลูกนี้ครับคตีถูกให้เกมนะครับ เรียบร้อยครับเฮวังพันเตครับผมลูกนี้อือ ขอบคุณครับหวัดดีแล้วครับผม
ผู้ชายเล่นสิบเอ็ดแต้มเหรอ
อืม
เมื่อกี้ได้ห้าเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ปิดการไลฟ์สด
ค่ะภูเก็ตนะคะชนะไปด้วยสกอร์สิบสาม ห้านะคะ